ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับเมื่อนี้เดินทางมาฮอด ปู่ฤาษีแล้วเด้อครับเด้อมาตามลาวพัฒนา
มันตาหอดใหญ่
แม่น
มาพร้อมกันเลย
มาตามลาวพัฒนา
พ้อกันโดยบังเอิญ
เอาเลขปริศนาธรรมคือเก่าครับพี่น้อง FC รอบนี้ห้ามแปะเด้อบ่าวแหลม ห้ามแปะคันแปะบ่แม่น
ได้ยินท่านอาจารย์เซียนนาดีว่าตีแม่นก็เลยเอามานำพี่น้อง
<laughs> เอารอติดตาม ปู่นะครับ ปู่กำลังทำพิธีพี่น้อง FC
ท่านมีสิ่งอะไร ไปมาเนอะปู่ หลานได้ไป ทำในสี ที่บวงสรวงอยู่ของอันปู่สุโธ แม่ปทุมมา คำชะโนดละ ปู่จะอยู่ก็ตามบ่อยู่ก็ตามแต่ก็ยัง มีรอยของปู่อยู่คือเก่า ลูกก็เลยเดินไปตามรอยปู่ล่ะกลับขึ้นมานี่ก็พอดีเลย มีพ่อแต้มนำทีมมา ช่องของบ่าวแต้มบอกนั่นบอก
พ่อแต้ม
พ่อแต้ม กับคณะทุกคน
ทีมงานรวยหลายตัวปู
จากทีมงานรวยลายบอก ประกาศชื่อเสียงนี่เนี่ย มาขอโชคขอหมานลาวแม่นบ่เนี่ย
ครับผม
ครับลาวปู
ทั้งลาวทั้งไทยแล้วมื้อนี้
ลาวคักๆเฮ้
ครับลาวคักๆครับปู โอ้
อืม
มาแล้ว
ยัง
ฮ่า เอา คืน
อิทิพุทธามินิตัง อิสวาทิอิสวาอิ อิทินิธิ พุทธา นะโมพุทธายะ
ยังปวดขา
แต่เลขบ่เก่งแต่ขอมันถูกเนาะบ่าวแหลมเนาะ
ครับผม
เอาเลขเก่งกับเลขถูกเอาไหนดี
เอาเลขถูกแล้วปู
เอาเลขถูกครับผม
สาธุเนอะปู่เอ้ยเขาว่าเลขเก่งบ่เอาเนอะกับเลขดังก็บ่เอาเอาเลขเก่งเนอะเลขถูกเนอะปู่
ครับเอาเลขแม่นปูแม่นแม่นปู
แม่นบ่แม่นก็ อยู่ที่บุญบารมีของ ผู้ที่จะเข้าถึงเนอะ
ครับ
ขอส่งกระแสจิตกระแสใจ ส่งเป็นพลังจิตมาที่วังจอกหลอกแล้วจะได้ลาภ ถ้าเรามีความลังเลไม่แน่นอนไม่มั่นคง ก็ไม่ได้หรอก อันนี้แล้วแต่บุญเนอะ บ่เก่งขอให้เลขมันถูก
มีหมู่หมดแผงมาใส่คือเก่าหั่นบ่
เอาปูมาแล้วครับพี่น้อง FC รอฟัง
เลยไปบูชาปู่ อันนี้เขาเรียกอะไร ใบสีอะไรนี่ยังไง ลองเอื้อนชื่อให้ฟังที่เป็นใบสีอะไร แต่ว่าจะเคยเห็นอยู่หรอกเนาะ นี่นะ นำมาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาปู่ศรีสุโธแม่ปทุมมา บูชาหาบารมี เปิด โชคเปิดลาภ เปิดบารมีเปิดขุมทรัพย์ คือ บ่วงบาท อาจจะเข้ากล้องหมดแล้วเนาะ
ครับปู
ปึ๊บ
หืม
สาม
เอา หันมาทางผีแล้วปู
<laughs>
เอาพี่น้อง FC เบิ้งให้ดีนะครับ
อืม
ปู ให้เป็นปริศนานะครับพี่น้อง FC
บ่พิจารณาแล้วสามคักๆแล้ว
สาม สาม
พวกนี้ป่อง
โอ้
30กลางแล้วนี่
โอ้
โอ้โห อยู่ในหู
นี่หูดินี่ว่าทำ อันนั้น
อ๋อ
ทีนี้มันว่าอย่างนี้นะ
วางเลยเนาะปู
บุรุษนับเรียงตัวกันได้8บุรุษ บุรุษ
บุรุษ
นับเรียงตัวกันได้8บุรุษ
ฟังได้พี่น้อง FC เด้อ
บุรุษ
ครับ
เราท่านทั้งหลายนี่
ครับ
เป็นผู้ชายนี่
บุรุษ
นับเรียงตัวกันได้8บุรุษ
ฟังนะพี่น้องแปดบุรุษ
แปดบรุษ
อันเด่นๆแม่นแปดบุรุษนี่บ่ปู่
แปดบุรุษ
เอา
โอ้ยแปดบรุษกับตัวเด่นได้แล้ว
ก็มันตรงอยู่ล่ะ
เขียน
แปดบุรุษ
ครับผม
นับเรียงตัวกันได้ แปดบุรุษ ถ้าแปลเป็นอย่างอื่นนะเป็นไปบ่ได้ละไม่ต้องแปล
ครับ
ลงตัวเลย
เต็มเป๊ะ
ครับ
แปดหยังเนาะบ้านนี้เนาะ FC ปากกาแง่ในผู้เขียน
บ่แต้มนี่พูด
นาน
นี่บ่
บ่มี
แม่นอีหลี ตามความคิด
อันนี้บอกกล้าจับใส่เนอะ บอกกล้าจับใส่จะเอาปากกาใหญ่บอกว่า
ปากกาใหญ่ให้ปู่เขียน
แดงแดงแดงมันจะเหมือนกัน
830โอ้แสดงว่า6830
หกหมายถึงบุรุษ
ครับปู่
แปดคือตัวมันละ
โอ้
อืมครับ
วิ่งรูดพี่น้อง
ตัวนี้กับบ่วงบาทมีบ่วงบาททั้งหมดมีสามบ่วงด้วยกัน บ่วงพระพุทธบ่วงพระธรรมบ่วงพระสงฆ์ แปลว่าบ่วงบาท
ครับ
นี่ต้องคุยกับมหา
ครับปู่หันมาทางนี้แล้วปู่
<laughs>
เอาพี่น้อง FC
เสี้ยนนาดีคือไปอยู่ไกล
ครับปู่เขียนให้เลข8เลข3เลข0เลข6อยู่ข้างล่างนะครับพี่น้องที่
วิ่นเอา
ครับจับเวียนในนี่รถเดี๋ยวเสี้ยนนาดีสิเวียนรอเบิ่งปู่สรุปก่อน
เอามันตรงละสรุปก็ตรง
ตรงหลนบ่ปู่
บ่สรุปมันก็ตรง
โอ้
ตรงยิ่งกว่าตรงอะไรอีก
ครับผมปู่ เอาจับคู่ให้พี่น้อง FC ได้เด้อบาดนี่ปู่
เอา
FC จับเอา
เข้าใจอยู่ตัวตรงที่อยู่ตรงนี้
ครับสามครับ
ชัดเจนปู่รอบนี้ใครก่อนเอียงก่อนรอบที่แล้วอยู่โพดล้าน บ่ปังปานใด
อันที่ว่าปึกก็ว่าโลด
เออ <laughs> ก็ว่าสั่นละ
เออบ่พอปานใด
ต้องยอมรับแพ้ดิ
เบ้าแหลมก็ได้ เจ้าจะเป็น
ตีว่าถือจักเทียไว้ยามใดก็เลย
เจ้า เจ้า เจ้าจะบอกชัดเจนเนาะเบ้าแหลม
อันนี้ง่ายวะ
ง่ายครับปูง่ายครับ
8 บุรุษเนอะอย่าลืม8บุรุษนับตัวตนด้วย
ครับ
โอ้ครับปู
นับเรียงตัว8บุรุษ
แปดบ่หลุดเด้อครับพี่น้องที่ได้ยินเนาะแปดนี่บ่หลุด
เที่ยวก่อนมี8บอก
อืม
มีบอก
อืม
นี่ครับ
8บุรุษมันไม่หลุดไปไหน
โอ้
โอ้
อืม
จะให้ย้ำยังไงอีกเนาะ
อืม
งวดที่แล้ว38
วันนี้88ระวังพี่น้อง
นั่น <laughs> จะว่า83คนก็จะไม่ซื้อดิ
ครับ
อืม
ครับ
แต่นี่ถ้าไล่แล้วก็จะมี83คือเขา
ครับ
ครับ
830
830วิ่นเราอยู่ใน4ตัวนั่น หมุนเราวิ่นเราอันนี้คือลาวพัฒนาได้พี่น้องได้อ
อันนี้ให้แบบเต็มๆเลยเนี่ยเพราะว่าไปมาสดๆร้อนๆบ่ต้องส่งกระแสจิต
ครับปู
ไปด้วยตนเองเลย
โอ้ปูไปคำชะโนดที่ปูมื้อนี่
เอานี่ไงยังพูดถึงว่าไปนำไปหาลูกประคำ
อ๋อพี่น้อง FC ปูมาจากคำชะโนดสดๆร้อนๆครับ
อืม
อันนี้ไปด้วยตนเองไปจริงมาจริงเลยเนี่ย
ไปคำชะโนดถึงมา โอ้
ลงรถมานั่งนี่ดากอุ่นไปปู
โบ
ว่าจะลงรถมานั่งหยัดดากยังบ่อุ่น
บดแล้วกินข้าวได้3 คำพ่อก็มาพอดี
โอ้นั่งยังบ่อุ่นอยู่
เอ้าที่พ่อแต้มโทรหายังอยู่ที่บ้านคำเนี่ย
อืม
โอ้ยังบ่ฮอดสำนัก
ว่าท่านได้ไป
โอ้ปูยังบ่ฮอดสำนักอยู่
ส่วนมาก
โอ้ว่าท่านมา โอ้ ขอบคุณปูหลายๆครับสำหรับแนวทางครับผม
เนาะอนุโมทนาเนอะ
ครับ
ครับ
ครับปู
ครับ
สาธุครับผม
FC ทั้งหลาย
ครับ
นี่ผมเบิ่งของผมสิบัดนี้ ผมบ่ตัดบ่ซอยที่ผมบ่มักซอย
คือกัน
มักแบบไหนล่ะ
ผมมักจุ
เอ๊ะ
หูก็คือ8แล้วว่ะ
โอ้
โอ้เราเน้นว่าต้อง8นี่ทิ้งบ่ได้ เราแปลปัญหาได้ง่ายดี
ตั้งหูคือแปดติปู
ราหูก็8เดี๋ยวเนาะ แต่ไม่รู้บ่าวแหลมจะตีเป็นอะไร
ผมนี่ใส่เก่าไปปู
โอ้9ก็ถูกอยู่
ถูกอยู่แต่ว่าใส่90แม่ปูบ่ไป99แต่เนาะ
เก้าเก้า
มันลืมหลักหาง <laughs> ลืมหลักหาง
เนาะทำนี่เนาะปูเนาะ
เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับที่นี่สวัสดีครับผม
รอบนี้ก็ได้ ง่ายๆเนาะ
ครับ
ครับปู เอาชัดเจนเนาะบันพี่น้อง FC
ถ้าพูดให้ฟังว่าถ้าผิดก็ขออภัยเนอะ ของอย่างนี้เนาะ
ครับ
นานาจิตตัง
ครับผมปู
อันนี้คิดว่านี่6 8 6 3อีกตัวหนึ่งไม่ต้องบอกเพราะ
ครับ
มันตายละพอ
68 63พี่น้อง
เหลืออีก
อืม
เม็ดเดียวบอกละ
ครับ อันออกมาเม็ดสุดท้ายบ่บอกกันยังบ่ถืออยู่กับจักสิวางเลย
ถูกแล้ว ถูกแล้วครับ63เพราะว่ามันยืนอยู่น้ำกันยืนอยู่น้ำกัน
เนี่ยน่าจะเขียนไปน้ำกันเนาะ
ครับ
ทั้งที่ได้มาและไม่ได้มา
ครับ
ครับปูครับ
ผู้ที่ได้ดูรายการอยู่ก็
ครับ
อย่าลืม
สาธุครับผมครับอ่ะ
ครับมาเฮงๆรวยๆพี่น้องทุกที่ทุกคนนะครับเนาะ
ครับผม
ผมว่ามีไล่
ครับพี่น้องพี่แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ ครับเลขปูนะครับวิ่ง8เด้อครับเด้อเน้นๆ8นะครับ830นะครับเลข3ตัว ส่วนเลข6อยู่ข้างล่างเป็นปริศนาอยู่พี่น้องพี่จับใส่นะครับ เส้นอดีจับให้พี่น้องเฮ้า
อันนี้ควร
86นะครับแผงออกมาเป็น 89นะครับ
ไล่ ปู
ปากกาสีแดงนะครับพี่น้องพี่
ใส่หมวก
80 30นะครับ
ที่มันไล่
63แผงเป็น93 เด้อพี่น้อง
ใส่หมวก
FC
เรื่อง
60แผงเป็น90ครับ
สุดท้ายเนี่ย
รอบนี้นะครับให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันเด้อพี่น้อง
มรณะสติเนี่ย
FC กับลาวพัฒนา ของปู่ฤาษีนะครับบางจอกหลอกนะครับแม่นเด้อพี่น้อง FC
อริยะ
ครับเด็กปริศนาธรรมปู่นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ